เรือไปแล้วผมจะถูกจริง นี่ท่าเรือราชินี
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือราชินีนะครับ ผมรอเรือนะครับ เพื่อที่จะไป Wat Phrakaew
ขึ้นขึ้นเรือ
ก่อนที่เรือจะมาก็เลยมาถ่ายบรรยากาศด้านบนนะครับ วิวสวยมากครับ
บรรยากาศท่าเรือ
ตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายเห็นไหมครับ ทุกคนถ่ายกันเยอะเลยแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นวัดอรุณนะครับ
ก่อนจะข้ามไป
น่าจะเป็นวัดอรุณ เดี๋ยวยังไงเรือใกล้มาแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ หลังจากที่ซื้อตั๋วนะครับ เดี๋ยวเรามา
รอเรือ
รอเรือที่ท่าเรือครับ ที่ผมเดินมานะครับ ด้วยน้ำนะครับ มีคลื่นนะครับ ก็เลยทำให้โยกเยกโยกเยกนะครับ ใครที่ไม่เคยขึ้นเรือหรืออะไรนะครับ แนะนำนะครับ หายาหม่องติดตัวมาด้วยนะ
เรือมาแล้ว
ระหว่างที่เรือกำลังจะมาครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศ ตอนนั่งเรือกันนะครับ
เรือมาแล้วโยกเยก
ผมจะนั่งเรือแล้วก็ไปขึ้นที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ ทุกคนครับเรามาลงที่ท่าเรือท่าช้างนะ
ขึ้นมาแล้วข้ามอีกฝั่งครับ
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็ลอดใต้อุโมงค์มหาราชนะครับ
คนเยอะมาก ท่องเที่ยวเยอะมากเลย ตรงนี้อะไร Wat Phrakaew อ่ะ
มหาลัยศิลปากร ไม่เที่ยวพระแก้ว
ใน Wat Phrakaew ไม่ได้เข้าไปครับ
ยังยัง
เพราะว่าผมจะไป
ยังไม่
ไหว้ศาลหลักเมืองก่อน
ไม่ใช่ไม่ได้เข้าไปแค่ยังไม่ได้เข้าไปเราจะไปศาลหลักเมืองก่อนแล้วก็ไปเที่ยวพระแก้วแล้วก็กลับมาที่ Wat Phrakaew แล้วก็ต่ออาจจะต่อด้วยวัดอรุณเดี๋ยวรอดู คาดว่า
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ผม ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไป ด้านในนะครับ ก็เลย มาดูบริเวณด้านนอกก่อนนะครับ ก็เลยมาดูจุดนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับว่า ด้านบนจะมีอะไรกันนะครับ ไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ นัก ท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ถ่ายรูปเยอะมาก นะครับ ทุกคน ทุกคนมาดูจุดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอัปสรราชสีห์นะครับ เหมือนนางกินนรีครับ ด้านนี้ก็จะมีแล้วก็ โอ้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ได้ชมบรรยากาศ ไปพร้อมๆกับผม เลยดีกว่าครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ ผู้คนเยอะมากเลยนะครับ เข้าไป ข้างในนี่ไม่ได้เลย เห็นแต่บรรยากาศข้างนอก เข้าไปไม่ได้ ทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ เดี๋ยว นั่งสักแป๊บ ไม่รู้ว่าจะ มีโอกาสได้เข้าไปหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เป็น ประตูทางออกนะครับ ถ้าเกิด ไม่อยากจะเข้าไปแล้วเหมือนรอไม่ไหวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมฝาผนังนะครับ ที่สวยงดงามเลยครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเดิน รอบๆนะครับว่า มีจุดไหน ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เผื่อ ใครๆนะครับ มาทีหลังหรือ จะเป็นไกด์ไลน์ในการเดินก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินฝั่งนี้ดู คือ วันนี้นะ เยอะจริงครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะด้วย โอ้ ก็อย่างว่าแหละครับ ตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางที่นักท่องเที่ยวให้ ความสนใจมากครับ ไปครับผม ไปดูกันพร้อมๆกันอีกสักครั้งครับ Wat Phrakaew นะครับเป็นวัดที่มีความสวยงามนะครับ ด้านสถาปัตยกรรมในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ และยังเป็นศิลปะนะครับ ที่ทรงคุณค่าเช่นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ รามเกียรติ์นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆพระอุโบสถของวัดพระแก้วนะครับ จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สมบูรณ์และสวยงามเลยนะครับ ไม่ว่าจะเดินไปจุดไหนนะครับ จะมีนักท่องเที่ยว ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็น ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เป็นอย่างมากเลยนะครับ บทสรุปของทริปนี้ก็ ไม่ได้เข้าไป ด้านในเพื่อไหว้พระแก้วเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับครั้งหน้า เรายังมีโอกาสมาอีก ไว้ทริปหน้านะครับ ต้องเข้าให้ได้ครับ ไม่ครั้งหน้าหรือครั้งต่อๆไปครับเราก็มาอีกได้ครับและนี่ก็คือจุดสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับก็คือพระบรมราชวังนะครับ เป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้นะครับจุดนี้ มาวัดพระแก้วก็ตอนเดินออกจากประตูมานะครับก็จะผ่านบริเวณนี้ เป็นจุดแลนด์มาร์คและก็นักท่องเที่ยวให้ความสนใจและก็ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะ เพลิดเพลินในการรับชมคลิปนะครับ ไว้พบกันที่ อี พี หน้าครับ ขอบคุณนะครับ